โอเคครับผมขอกราบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่มีใจรักในการปั่นทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะกลับมาพบกันในช่องของไอ้หมา Channel อีกเช่นเคยกันเลยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมของ Mahjong Ways สองนะฮะของค่าย พี จี เนาะมีทุนมาที่ แปดเค นิดๆอ่ะ ขอ bet หนักๆเลยแล้วกันนะเอาสักสี่สิบแล้วกันสี่สิบนี่ถือว่าหนักไหม <laughs> หนักพอสมควรนะโอเคครับผมมาเปิดเทอร์โบไหลกันไปรัวๆยาวๆเลยแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะผู้ชมที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ต้องได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับผมมาผมมาเจอกันในเกมนี้ฮะเกมยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งเกมเลยนะโอ้โหไปรัวๆเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเบรกไม่อยู่แล้วฮะทุกคน โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยฮะแล้วมาแต่ช็อตหนักๆทั้งนั้นนะนี่แค่คูณห้านะเจอคูณห้าเข้าไปนะ ถ้า free game เข้าจะขนาดไหนครับเนี่ยโอ้โหห้าพันห้า สวยๆฮะไปครับผมยิงกันยาวๆเลยแบบนี้ถ้ามาขนาดนี้นะ มา ถือว่ามาดุนะช่วงแรกไม้สองไม้แรกๆนี่มาดุมากฮะ โอ้โหน่าเลิกเหมือนกันเอาดิครับผมไปโอ้โหดูดิ ดูดิหยุดไม่อยู่จริงๆนะทุกคน เฮ้ยทำไมรอบนี้ Mahjong Ways มาแปลกแท้วะ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะจัดไปครับผมอีก สี่พัน สวยๆ ไหลยาวเลยฮะโอ้ มาครับผมไปต่ออะ จัดไปครับผม นี่ไงนี่ไงหยุดเขาไม่อยู่จริงๆเอาเขาไม่ลงจริงๆฮะเป็นไงครับผมสวยไปล่ะ มันต้องอย่างงั้น เอาดีฮะ เรียบร้อยครับผมโอ้โห โอ้โห ขึ้นไปยี่สิบสองเคแล้วอะ อะไรจะขนาดนี้โอ้โหแล้วดู และดูยังไม่หยุดนะยังมาเรื่อยๆนะ โอ้โหทุกคน โอ้โหเจอรอบนี้อิ่มนะจุกเลยบอกเลยว่าจุกแน่ๆฮะ อย่างแจ๋วอะเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไปต่ออีกนิดหนึ่งละกันเอาโอ้โหกะว่าจะหยุด เรียบร้อยนะ scatter มาสามตัว free game เข้าสวยๆและ combo ยังไปเรื่อยๆฮะ จัดมาไป ไปลุ้นอีกสิบฟรีนะผมว่าจบสิบฟรีนี่พอได้เลยแล้วทุกคนถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้วนะฮะเล่นอย่าโลภมากนะไม่งั้นเข้าเนื้อแน่ๆนะทุกคน ไปครับผม วืดไปหนึ่ง อ่าโอเครอบนี้ได้อยู่ฮะวายมาสวยครับผม ยิงกันยาวๆกันไปฮะไปครับผมมา อีกไหม นี่ไม่คาดหวังแล้วแบบนั่งดูชิวๆแล้วทุกคนไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสแล้วตอนนี้เพราะได้มาเยอะมากๆแล้วนะฮะ เอาดิโอ้โห ยังไปต่ออยู่ฮะ จัดมาอีกไหมเรื่อยๆครับผมเป็นไง ยังคงเรื่อยๆอยู่นะ ต้องอย่างนั้นเหลืออีกห้าไม้ฮะ สวยวายเข้าสวยนะและดูสิฮะไปสิครับผม มาดิฮะจะหยุดเขายังไงแบบนี้ สุดจัดบอกเลย โอ้โห ปล่อยฮะนั่งดูชิวๆเลยแบบนี้สบายใจเลยครับผม free spin สุดท้ายฮะไม่แตกไม่เป็นไรช่างไปฮะ โอเคก็ถือว่าตัว free game ก็ไม่แตกเท่าตัวปั่นธรรมดานะแต่ก็ถือว่ายังดีนะฮะไม่แย่นะ โอ้โหใช้ได้เลยแบบนี้สบายใจทุกคนนอนฝันดีแน่ฮะคืนนี้โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไอ้หมา Channel กันไว้ด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าหาช็อตแตกเกมดีๆเกมแตกดีๆมาเล่นให้ดูอีกรอบเดี๋ยวกันเนาะโอเคครับผมยังไงรอบนี้ลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ